ตั้งแต่ Beyblade ล็อตใหม่เข้าไทยมาเนี่ย ก็นับว่าผ่านมาเป็นเดือนแล้วเหมือนกันนะ ทุกคนได้ตัวที่จะพาไปคว้าแชมป์หรือยังเอ่ย ส่วนตัวผมนั้นยังไม่ได้นะฮะ แต่ก็กำลังพยายามต่อไปนะ พอพูดถึงตัวใหม่ที่เข้ามาแล้วหลายๆ คนก็อาจจะนึกถึง Phoenix Wing หรือ Unicorn Sting มากกว่านะ แต่วันนี้จะพามาดูอีกตัวหนึ่งนะ ที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป นี่คือเจ้า Rhino Horn นั่นเองนะฮะ Intro มา แน่เป็นไงนะฮะ intro ใหม่ซะด้วย <laughs> บอกเลยว่านั่งทำอยู่ค่อนข้างนานเลยนะฮะ โลโก้เก่านี่ต้องแบบว่า โอ้โห ตั้งแต่เริ่มทำช่องอ่ะ หลายปีแล้วอ่ะ ก็เปลี่ยนกันบ้างดีกว่านะฮะ ให้ลายเส้นมันทันสมัยขึ้น แล้วไหนๆเปลี่ยนโลโก้แล้วก็ทำ intro ใหม่ซะเลยให้มันอลังการสักหน่อย <laughs> เดี๋ยวมันจะดูธรรมดาจนเกินไป โอเค กลับเข้าสู่ Beyblade กันนะฮะ Rhino Horn ตัวนี้นะฮะผม เป็นอีกตัวหนึ่งแล้วนะที่ผมได้รับสนับสนุนมาจากคุณซาคุยะหรือว่าคาเมนเอ็กซ์ของพวกเรานั่นเองนะครับผมก็ขอขอบคุณเขามาอีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็ขอโทษด้วยที่รอบนี้มาช้าเหลือเกิน เพราะว่าได้ของมารัวมากแล้วก็ต้องมีคิวคลิปที่ยังต้องเคลียร์อีกนะฮะทำให้ล่าช้าสักหน่อยในการเอาตัวนี้มารีวิวให้ดูนะ แต่ นะวันนี้ก็มาถึงแล้วนะ เราพามาดูรอบกล่องกันก่อนเลยนะครับผมโดย Rhino Horn ตัวนี้ก็เป็น บี เอส รหัส สิบเก้า เนาะย้อนจาก Phoenix ตัวที่รีวิวตัวที่แล้วไปแบบ Phoenix มันเท่าไหร่นะยี่สิบสามอะ <laughs> อันนี้ย้อนกลับมา สิบเก้า เนาะเพราะว่าจริงๆตัวนี้ที่ญี่ปุ่นเขาก็ออกมาสักพักหนึ่งแล้วนะ ตามมากับเจ้าพวกตัวทีมมันอะไม่นานเท่าไหร่เองออกมาล็อตเดียวกับรู้สึกว่าจะออกมาล็อตเดียวกับ Dan Dagger แล้วก็ Hell Chain นะ ซึ่ง Hell Chain นี่ผมยังไม่มีนะ แต่ Dan Dagger เนี่ยเดี๋ยวได้มารีวิวให้ดูกันนะฮะ ตัวนี้จะเป็น booster นะฮะ ก็จะไม่มีที่ shoot มาให้ แต่ก็จริงๆ บางทีผมก็ชอบตัว booster มากกว่านะ มันเก็บง่ายดีนะฮะ เพราะว่าถ้าซื้อตัว starter บางทีมันก็ หกร้อย เจ็ดร้อยอะนะฮะ ตัวนี้ก็อยู่ในราคาแค่ สี่ร้อยเก้าสิบ เท่านั้นเองก็ทำให้เออมันจับจองง่ายขึ้นกว่าเดิมนะฮะ สบายกระเป๋าสำหรับคนที่มีที่ shoot อยู่แล้วนะ หันมาดูด้านข้างสัญลักษณ์รูปโล่แบบนี้สาย Defense นั่นเองนะครับผม แล้วก็แน่นอนด้านหลังก็จะบอกคนใช้เนาะนี่เป็นน้องน้องหน้าม้าเต๋อน่ารัก <laughs> ตัวจิ๊ดเดียวเองนะฮะ เหมือน Beyblade ของเขาเลยนะ สิ่งที่ได้จากกล่องนี้นะฮะก็คือ Blade Rhino Horn สามแปดศูนย์ แล้วก็ bit ใหม่นะครับผม ที่ชื่อว่า bit Spike นั่นเองนะฮะเนี่ยจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คนมองข้ามตัวนี้ก็ได้นะ เพราะว่าชิ้นใหม่มันมีแค่ สองชิ้นก็คือ Rhino Horn กับ Spike อะสามแปดศูนย์นี่ได้มาตั้งหลายอันแล้ว <laughs> ก็เลยไปเปรียบเทียบกับพวก Dan Dagger หรือว่าอะไรที่มาใน wave เดียวกันอะ Phoenix Wing Unicorn Sting ที่ได้แบบของใหม่เยอะกว่าตัวพวกนั้นก็จะดูน่าสนใจกว่าเจ้าตัวนี้อะนะฮะแต่กลับกันนะ ผมกลับรู้สึกว่าเจ้าตัวเนี้ยต้องเป็นตัวที่เก่งเงียบแน่ๆเลย <laughs> มันต้องแอบเก่งชัวร์ๆเลยนะฮะ ไปเราลองไปแกะกล่องกันดีกว่านะ นี่ความหม่นของเหล็กนะฮะก็ทำให้ความแตกว่าจริงๆแล้วแกะกล่องตัวนี้อัดไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมก่อนจะได้เอามารีวิวให้ดูกันนะฮะโอ้โหตอนแกะกล่องมายังวิ่งๆอยู่เลยนี่ขัดไปแล้วรอบหนึ่งด้วยนะขัดไปแล้วรอบหนึ่งแต่ก็เล่นใหม่จนแบบว่าเริ่มเริ่มหม่นอีกแล้วเนี่ยเริ่มไม่เงาอีกแล้วถือว่าเป็นโทนสีที่แปลกดีนะสำหรับผมนะเพราะว่าเขาไม่ค่อยใช้ชิ้นส่วนที่มาดูขุ่นๆเนี่ยมาเป็นข้างหลังของเจ้าตัวเบลดนี่เท่าไหร่นะฮะแล้วก็ยังใช้เป็นชิ้นของสามแปดศูนย์นี่ด้วยที่จะเป็นชิ้นขุ่นๆแบบนี้เป็นสีที่แปลกดีเลยนะแปลกตาปกติแล้วไม่ค่อยเห็นโทนประมาณนี้จากเบเบดภาคนี้นะแล้วก็ยังมีบิดที่โดดมาเป็นเขียวอ่อนเลยเนี่ยแต่ก็ลงตัวอย่างแปลกๆนะฮะ <laughs> ความรู้สึกแรกที่ได้แกะออกมาเลยเนี่ยคือตัวมันเล็กจังวะเล็กมากๆเลย <laughs> เทียบกับ Dran Sword ก่อนเนี่ยก็รู้สึกได้แล้วนะว่ามันรอบวงมันเล็กกว่า Dran Sword อ่ะยิ่งเทียบกับ Phoenix Wing เนี่ย จะยิ่งรู้สึกเลยว่าโอ้โห Phoenix นี่ทำไมมันตัวใหญ่จังวะ <laughs> เออน้องน้องตัวเล็กน้องตัวเล็กจริงฮะพูดถึง blade ไปเลยแล้วกันนะด้วยความที่น้องตัวเล็กอย่างเงี้ยแต่น้องแบบว่าถ่วงน้ำหนักเป็นสี่ด้านนะนี่จะเห็นว่าสี่ด้านน้องมีความเท่ากันเนาะแบบอดไม่ได้เวลาเจอแรกต้องเรียกน้องตลอดเลยทุกคนอย่าเพิ่งขัดใจแล้วกันนะ <laughs> มันแบบมันตัวเล็กอะแล้วมันแบบโอ้น้องลูก <laughs> เออเจ้าตัวนี้เขาก็จะมีสี่ด้านนะฮะตัวหมุดของเขาเนี่ยก็จะมีสามมุมนะไม่รู้ว่าต่อการเล่นแล้วมันจะมีผลในการถ่วงน้ำหนักบ้างหรือเปล่านะฮะคงมีบ้างแหละแต่ว่าตอนเล่นผมก็รู้สึกว่าตัวนี้มันก็เป็นหนึ่งตัวที่ค่อนข้างจะสมดุลนะแบบไม่ได้ไม่ได้หมุนส่ายอะไรขนาดนั้นนะฮะเห็น blade เล็กๆแบบนี้นะจริงๆแล้วยังหนักกว่า blade ของเจ้า Leon Claw มากเลยนะ Leon Claw มันค่อนข้างจะเป็น blade ที่เบาเบาที่สุดแล้วมั้งไม่แน่ใจว่ามีเบากว่า Leon Claw ไหมแต่แบบค่อนข้างเบาแล้วแต่ตัวเนี้ยตัวแค่นี้แต่ยังหนักกว่า Leon Claw อีกแปลว่าเขาก็ให้เหล็กมาค่อนข้างจะดีพอสมควรนะฮะมีอีกอย่างหนึ่งที่ผมเจอของ blade มันแล้วผมรู้สึก Amazing อยู่นะก็คือเวลาเราใส่ ratchet เข้าไปเนี่ย blade ปกติก็อาจจะเหลือ gap แบบประมาณอย่างเงี้ยนะฮะเหลือแบบเนื้อที่ระหว่าง blade กับตัว ratchet เนี่ยอ่ะในชิลก็ยังมีส่วนที่ปิดลงมาบ้างแต่ก็ยังมีส่วนที่แบบเผยอขึ้นไปบ้างประมาณนี้ Hellside นี่เปิดเลยเปิดสี่มุมให้ดูเห็นๆเลยนะฮะเนี่ยเนี่ยมันจะมีร่องอยู่อะแต่เจ้าเนี่ยอยู่ชิดกับตัว ratchet แบบชิดมิดสนิทเลยอะมันทำให้ผมรู้สึกว่านี่อาจจะเป็นหนึ่ง blade ที่มี burst resistance สูงมากนะฮะก็คือต้านการ burst ตรง blade เนี่ยได้ค่อนข้างจะดีเพราะว่าด้วยความที่มันปิดมาหมดอย่างนี้นี่เองและมิหนำซ้ำผมยังรู้สึกว่ามันน่าจะใช้กับ blade อะไรก็ได้เลยนี่เดี๋ยวผมเอา blade อื่นมาลองใส่ให้ดูไม่มี blade หกสิบ อยู่ใกล้ตัวเดี๋ยวผมใส่แปดสิบให้ดูแล้วกันนะฮะอันนี้คือสี่แปดศูนย์นะผมว่าสี่แปดศูนย์เนี่ยจะเข้าเลยเพราะด้วยความที่ตัวเขาแบบถ่วงน้ำหนักสี่ด้านอยู่แล้วนะเอาสี่แปดศูนย์มาใส่อาจจะแบบเออมันพอดีกับพอดีกับส่วนเหล็กเขาอะนะนี่เห็นไหมเหมือนเหมือนมากับตัวเดียวกันอะ <laughs> เผลอๆตอนแรกจะ plan ให้ใส่สี่แปดศูนย์ด้วยซ้ำไปแต่ผมว่าคงมีคนข้างในแบบเอ้ยเราให้สี่แปดศูนย์เป็นหลายตัวมากแล้วนะ <laughs> ให้ สี่แปดศูนย์ ไปโคตรเยอะเลย ก็เลยแบบอ่ะมาสาม สามแปดบ้างแล้วกัน แล้วก็อันนี้ ห้าหก นะฮะ โอ้ ดูดิ blade มันใหญ่เท่า Ratchet ห้าหกศูนย์อะ <laughs> Ratchet ห้าหกศูนย์นี่แทบจะเท่า blade มันเลยนะฮะ พอมองมุมข้างก็จะรู้สึกว่าเออมันก็โดนปิดไปทุกมุมจริงๆเลย เลยคิดว่า น่าจะมี burst resistance ที่ดี ไม่อยากจะอวยมากกลัวแบบว่าเดี๋ยวไปเล่นให้ดูช่วงหลังแล้วมันจะกลายเป็น burst ง่าย <laughs> เดี๋ยวเขินนะฮะ เดี๋ยวเขิน มาต่อกับชิ้นส่วน สามแปดศูนย์ ที่ไม่น่าจะต้องมีอะไรให้พูดมากแล้วเราเห็นกันมาตั้งแต่ Night Shield ตัวแรกอะเนี่ย Night Shield ตั้งแต่ตัวแรกมันก็ให้ สามแปดศูนย์ มา ซึ่งก็โอเค ผมว่ามันเป็นมันเป็น blade แปดสิบ ที่ผมยังชอบที่สุดตอนนี้นะ ด้วยความที่พอมันมี สาม มุมแล้ว มันรู้สึกว่ามันกลมอ่ะ แล้วมันทำให้ burst ค่อนข้างจะยากกว่า แปดสิบ อันอื่นนะครับผมใช้ สี่แปดศูนย์ แล้วผม burst ตลอดเวลาเลย แต่ใช้ สามแปดศูนย์ แล้วรู้สึก burst ยากกว่านะ แล้วก็ยังได้ค่า แอล เอ ดี หรือว่าการไหลก่อนตายมานิดนึงจากจานตรงนี้ด้วยนะ แบบมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากหรอก แต่มันก็ทำให้เบเอียงได้นิดนึงอ่ะ จริงๆ แปดสิบ อันอื่นก็ทำได้นะ แต่ผมว่า สาม มันจะดีกว่า เพราะว่าเวลามันกลิ้งอ่ะ มันกลิ้งได้เนียนกว่า มันรู้สึก smooth อ่ะประมาณนั้นนะฮะ ไปต่อกับส่วนที่คนให้ความสนใจกับตัวนี้มากที่สุดนะ บางคนถึงขั้นบอกว่าซื้อ Rhino Horn มาเอาบิดอย่างเดียวก็ยังได้ ซึ่งผมก็รู้สึกว่าค่อนข้างจะเห็นด้วยนะ นี่คือบิด Spike นะครับผม ต่างจาก Needle ยังไง เรามาแกะมาดูกัน จะเห็นว่าส่วนบนของเขาอ่ะ มันค่อนข้างจะเล็กกว่า Needle นะ แล้วก็มีวงรอบๆแบบนี้ ที่เออไม่แน่ใจเหมือนกันว่าช่วยอะไรนะ แล้วก็ถ้าเกิดสังเกตตรงปลายหัวดีๆ ตรงมุมดีๆเนี่ย มันจะเป็นมุมที่ค่อนข้างจะป้านกว่า Needle นะฮะ ให้ feel เหมือนกับ High Needle มากกว่า เนี่ย เห็นไหมมุมมันพอๆกับ High Needle เลย ซึ่งมันจะป้านกว่าพวกตัว Needle อะนะ เอาจริง part เนี้ยเป็น part ที่ผมเอามาลองเยอะที่สุดเลยนะ เลยมีอะไรให้พูดนิดหน่อยก็คือ ผมรู้สึกว่ามันเหมือน สองอันนี้ผสมกัน มันเหมือน Needle กับ High Needle ผสมกัน โดยที่มันเอาข้อดีของสองอย่างมาฮะ ด้วยความที่มุมมันป้านแบบนี้เนี่ย ผมจะรู้สึกว่ามันทำให้มันเอียงได้ง่าย เหมือน High Needle ที่มากับ Night Lance แหละ Night Lance ถ้าเป็นตัวที่เอียงจนชนะ ผมว่าบิด Spike นี่ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะ แต่ High Needle เนี่ยเวลามันเอียงแล้วมันจะเสียแรงตัวเองค่อนข้างเยอะนะฮะทำให้ Stamina มันเนี่ยน้อยกว่า Needle ที่มีมุมที่แหลมกว่า แต่ด้วยความที่ Spike เนี่ยเวลาเอียงแล้วผิวที่มันสัมผัสกับสนามเนี่ยมันน้อยกว่าเจ้า High Needle ตัวนี้นะฮะทำให้ผมรู้สึกว่ามันเสียแรงยาก โดยรวมแล้วสำหรับผมนะฮะมันก็คือการเอาความหมุนนานของเจ้า Needle ตัวธรรมดาเนี่ยบวกกับความเอียงเก่งของเจ้า High Needle เข้าไปนะฮะแล้วก็ออกมาเป็น Spike ที่ดีอย่างนี้นี่เองนะฮะเรียกว่าเป็นบิดสายป้องกันที่ผมชอบที่สุดตอนนี้เลยก็ว่าได้นะเท่าที่ลองเล่นมานะพอมารวมกับทั้งตัวแล้วนะฮะก็จะได้สายป้องกันที่ตัวเล็กมีมุมเคาน์เตอร์ เอียงได้มี stamina ครบเครื่องเป็น Rhino Horn ตัวนี้นี่เองเลยนะครับผม อีกอย่างของข้อดีของ blade ที่เล็กเนี่ยอาจจะทำให้หลบสายโจมตีได้ดีด้วยนะ เพราะว่าพอมันตัวเล็กมันก็แบบเอียงหลบไปเอียงหลบมาอะไรประมาณนี้นะ ไม่รู้นะเป็นหนึ่งข้อดีได้ไหนแต่ผมว่า พอ Phoenix Wing มา สุดท้ายความใหญ่ของ Phoenix อ่ะมันก็ชนเจ้า Rhino Horn นี่ไปได้อยู่ดีนะฮะ ซึ่งวันนี้แน่นอนเหมือนเดิมผมก็จะเอาลงไป test ในสนามให้ด้วยนะฮะ จะได้เจอกับเจ้าพวกนี้แน่นอนนะ นี่ก็คือสี่สายตัว starter ตัวของ wave แรกนะฮะ ก็มาครบเหมือนเดิมเลย เหมือนสี่ตัวนี้กลายเป็นตัวที่ต้องเอามา test ไปซะแล้วอะ Wizard Arrow สีเหลืองผมค่อนข้างจะพังแล้วก็ burst ง่ายแล้ว ผมก็เลยใช้อันนี้แทนแล้วกันนะฮะ custom ขึ้นมาผมว่าสีสวยมากเลย <laughs> แล้วก็เฮลเขียวเพราะว่าเฮลแดงผมก็แตกเหมือนกัน <laughs> สุดท้ายก็คือเอามาลองกับ Phoenix Wing ตัว meta ตอนนี้ด้วยนะ ก็เดี๋ยวมาลองดูกันเลยว่าจะเป็นยังไง Stock Combo ทั้งหมดนะฮะ ไป เราไปที่สนามกันนะ มา มาทำสิ่งที่ผมชอบลืมทำมันก่อนเลยนะฮะ ก็คือการ test spin โดยที่ยังไม่ชนตัวอะไรเลยนั่นเองนะ ลืมทำทุกคลิปเลยนะฮะ <laughs> ตอน shoot อยู่ถ้าเกิดเห็นเท้าเห็นอะไรของผมก็ไม่ต้องแปลกใจนะฮะ เพราะว่า เออ มันต้องตั้งกล้องมุมนี้จริงๆแล้ว ผมไม่สามารถหลบเท้าไปมากกว่านี้ได้แล้วนะ มา มาลอง shoot เจ้า Rhino Horn กันเลย ก็ถือว่าเป็นตัวที่ balance แล้วก็นิ่งดีมากเลยนะฮะ ดูเดี๋ยวผมเทียบกับชุด Night Shield ให้ดูนะ Night Shield นี่เป็นตัวที่ค่อนข้างจะสายมากเลยนะ ดูวิ่งกว่ากันเยอะเลยนะฮะ เริ่ม battle ไปทีละสาย เริ่มจากสายที่แพ้ทางก่อนเลยแล้วกันนะฮะ มา ตัวแรก Dran Sword นะฮะ โอ้ย ยังยังไม่ออก โอ้ย โอ้ย โอ้ โอ้ แต่โดนตีแล้ว โดนตีแล้วเสียแรงเยอะมากเหมือนกันนะ ลองอีกรอบดูนะ โอ้โหย ไอ้หนูลูกบินออกมาข้างนอกเลย <laughs> เนี่ยฮะ น้ำหนักมันถึงบอกว่าอัดมาให้เยอะเท่าไหร่ แต่ต้องบอกเลยว่าเบากว่าพวกตัว top ๆอย่าง Dran Sword อยู่ดีนะ โอ้ย โอ้โห โอ้โห ดันแพ้สายที่แพ้ทางแบบยับยับเลยนะ ผมว่า โอเค ข้อเสียหลักๆของตัวนี้เนี่ย recoil มันค่อนข้างสูงนะ recoil นี่หมายถึงว่าเวลาตัวอื่นโจมตีมา มันจะ take damage ค่อนข้างเยอะ แล้วทำให้มันเนี่ยเสียแรงเองค่อนข้างจะมากเลยนะฮะ เจอกับสาย Attack ที่ชนะทางไปยังขนาดนี้ เดี๋ยวเราไปลองดูสายที่มันแพ้ทางอย่าง Stamina กันบ้างดีกว่านะฮะ เรามาลองเจอ Wizard Arrow กันเลยนะ โอ้ย ตัวเล็กๆไอ้หนูเอ้ย เมื่อก่อน Wizard นี่เล็กสุดเลยนะ พอ Rhino Horn มาแล้วแบบ เออทำไม Wizard มันตัวใหญ่ขึ้น อ๋อ ไม่ใช่ มันมีแค่ที่มีตัวเล็กกว่าเฉยๆ โอ้ย แต่เนี่ยดูดูการเอียงของเขาฮะ มันเอียงแล้วมันแบบว่า มันดูเอียง smooth อ่ะ มันเหมือนเอียง smooth เหมือน Knight Lance อะแต่ก็ยังไม่มากพอที่จะเอาชนะสาย stamina ได้อยู่ดีนะ รอบนี้ลองชุดวิสาดก่อนบ้างดีกว่านะฮะ โอ้ย เอียงนะเนี่ยดูดูเขาสาย <laughs> บีบอยแล้ว โอ้ยตัวที่สามนี้มาลองดูสายเดียวกับเขาอย่าง Night Shield ดูบ้างดีกว่านะว่า โอเค สายที่แพ้ทางก็ไม่ชนะ สายที่ชนะทางก็ไม่ชนะ ลองมาดูสายเดียวกันซะเลย โอ้ย อืม ดู Night Shield นี่หมุนสายกว่าเยอะเลย <laughs> เอ้าเฮ้ย เขาหมุนสายกว่าดันไปล้มก่อนเขาเฉยเลย Rhino Horn โอ้ย นี่เขาลงหลุมไปให้เรารอบหนึ่งด้วยนะ ถ้ารอบนี้ยังแพ้อีกก็ ไม่รู้จะว่ายังไงละ เออ กว่าจะชนะใครเขามั่ง แต่รอบนี้แบบไม่อยากจะนับเลย เขาลงหลุมอะมาขอชนะสวยๆสักรอบหนึ่ง ให้เขาดูหน่อยสิว่าเราเก่ง เออ โอ้ย แหมคู่นี้มันดีดดีดกระดูแรงมากเลยวะ แรงกว่าดีดกับ Stamina เมื่อกี้อีก โอ้ล้มก่อน ล้มก่อน Night Shield อีกจริงๆนะ สาย balance อ่ะ ต้องชนะสาย balance บ้างแล้วแหละ โอ้ย เอ้ยอย่างหนึ่งที่ต้องน่าพูดถึงนะฮะก็คือน้องชอบลงไปแล้วแบบหมุนต่อในหลุมอ่ะ บางทีแบบน้องจะลงไปหมุนนิ่งๆในหลุมเลย อันนี้มันอาจจะไม่หมุนมากเพราะผมเอาเทปพันสายไฟบุไว้นะ กลัวสนามแตกนะ แต่แบบบางทีตอนคนเขาไปแข่งกันอ่ะ ต้องรอต้องนานกว่าลงลงข้างสนามไปแล้วมันจะหยุดหมุนนะ <laughs> ถือเป็นความน่าเอ็นดูของน้องแล้วกันนะฮะ แต่เมื่อกี้ก็ไม่ชนะนะ แถมออกอีกต่างหาก โอ้โห ออกไม่พอโดน Extreme อีกรอบนี้ ไอ้ลูกเอ้ย โห โอ้ย โอ้โห โอ้ย แต่เมื่อกี้เหนียวได้นะ <laughs> เกือบหลุดแล้วไม่หลุด โอ้ย ค้างค้างค้าง โอ้ย นี่นี่นี่ ไม่ออกนะ <laughs> เดี๋ยวไซส์เดี๋ยวไซส์หัวหนักไปซะ เดี๋ยวไซส์จงหัวหนักไปซะ นี่เดี๋ยวไซส์เริ่มเอียงแล้ว โอ้โห แต่เอียงมาทรงนี้ เดี๋ยวหยุดก่อนเขาอีกเลย เออ หยุดก่อนเขาอีก <laughs> โธ่ มา มาถึงตัวสุดท้ายอย่าง Phoenix Wing นะ เห็นจากรอบก่อนๆแล้วไม่อยากจะหวังเยอะเลยนะฮะ <laughs> แต่ก็โอเค เป็นไงเป็นการลองดู เผื่อน้องชนะตัว meta ได้ เออ เรามาเชียร์น้องให้ชนะกันสักตัวหน่อยดีกว่า เอ้ย <laughs> สะท้อน Phoenix Wing ออกเฉย <laughs> เออ ในที่สุด มารอบนี้แหละ น้องต้องมาได้ละ น้องต้องเริ่ม เริ่มทำคะแนนละ แต่ตั้งแต่เล่นมานี่ยังไม่ burst เลยนะ พูดงี้เดี๋ยว burst ชัวร์เลย โอ้ย โอ้ย อันนี้ดู ดูผมจะชูต Phoenix Wing ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เนี่ย ดูดิ <laughs> นี่ชูตพลาดนะเนี่ย หมุนอยู่โคตรนานอ่ะ เราดูว่ามันจะหยุดเมื่อไหร่ <laughs> ไอ้เคาน์เตอร์ Phoenix Wing ออกได้อีกแล้ว โอ้โห ชนกันเพียงครั้งเดียวนะ โอ้ย โอ้ ยังไม่หลุดนะ เมื่อกี้ Phoenix Wing เต็มแรงมากเลย แต่ยังไม่หลุดนะฮะ โอ้ย โอ้ รอบนี้ไม่รอดแล้ว โดนเต็มเต็มเกิน <laughs> เออ เล่นกับ Phoenix Wing แล้วมันอยู่อะ มันอาจจะมันตรงที่ว่ามันเริ่มชนะด้วยนี่แหละ โอ้หลบได้ โอ้โห พอเริ่มชมเริ่มแพ้ละ <laughs> โดนอัดเต็มๆเลยนะเมื่อกี้ โอ้ เท่นะ เท่นะ <laughs> อันนี้เท่ใช้ได้ อยากลองเจอกับ Dran Sword อีกรอบอ่ะ มันจะแบบแพ้สายที่มันชนะทางขนาดนั้นได้เลยเหรอ มันดูแบบ เออ เกินไปหน่อยนะ ขนาด Phoenix Wing ยังชนะได้เลยอ่ะ โอเค รู้เรื่อง ดู ขี้งอแงซะด้วย โอ้โห อ๋ออ๋อขึ้นมาลูก หนวกหู เอ๊ะนะ <laughs> โอ้ย นี่ โอ้ย โอ้ย เออ เออ มันต้องทำให้ได้อย่างนี้นะ เออ สะท้อนเขาลงแบบแม่นๆเลย อ่ะ อีกสักรอบหนึ่ง โอ้ แถมเยอะเหมือนกันนะ <laughs> พอชนะแล้วมันเริ่มมันไง โอ้ย ไม่โดน โอ้โห โดน <laughs> โอเค โอเค พอแล้ว <laughs> โดยรวมแล้วเป็นตัวที่ทำได้ไม่ค่อยดีเท่าที่คิดเลยนะครับผม โอ้โห คาดหวังไว้ซะเยอะเหมือนกันนะฮะสำหรับตัวนี้ แต่กลายเป็นว่า โอ้โห โดนหยุด โดนหยุดรัวๆเลย จริงๆแล้วอย่างหนึ่งนะฮะที่ผมรู้สึกก็คือ นั่นแหละนะ แรงดีดมันเยอะไป เยอะไปสำหรับการเป็นสาย defense นะ คือ element อื่นมันใช้ได้นะ ผมว่า บิดมันอะออกค่อนข้างยากนะ ถ้าจะเห็นเมื่อกี้โดน Phoenix Wing แบบ Extreme Dash ใส่แบบเต็มที่อะก็มีเยอะเหมือนกันนะที่มันแบบว่า อยู่ได้อะหรือแบบหลายๆช็อตที่โดนเขาตีมาแล้วมันอยู่ในมุมที่จะออกอะ มันก็โดนดีดกลับเข้ามานะฮะด้วยเหตุผลบางประการก็ถือว่าเหนียว แต่ว่ากลายเป็นว่าเหนียวไปก็เท่านั้น เพราะว่า stamina สู้เขาไม่ได้ แบบแรงดีดเยอะเกิน โอ้แต่ถึงอย่างนั้นแปลว่าตัวนี้เป็นตัวที่ไม่ดีหรือเปล่าสำหรับผมผมว่ายังไม่ขนาดนั้นนะ ไม่รู้ดิ อันนี้อาจจะด้วยส่วนตัวแบบเอ็นดูน้องอ่ะน้องตัวเล็กอ่ะ <laughs> อย่าแกล้งน้องอะไรประมาณนั้นอ่ะแต่ไม่ใช่ที่จะบอกก็คือผมว่าตัวมันอ่ะเอามาเล่นรวมกันอ่ะเป็น combo แบบซ็อก combo ไม่ดีตัวนี้มันต้องโมยเพราะผมรู้สึกว่าบิดมันอ่ะเป็นบิดที่ดีนะสำหรับสาย defense สำหรับผมดีมากในคลิป short แนะนำ combo ที่ผมเพิ่งลงไปเนี่ยผมก็เอาในชิลไปใส่บิดตัวนี้แล้วก็โหดใช้ได้นะฮะ ถือว่าเป็นหนึ่งบิดที่ชอบเลยนะ ส่วนเจ้าตัว ratchet มันเนี่ยมัน universal อยู่แล้ว ใช้ยังไงก็ได้แต่ blade มันเนี่ย ผมว่า blade มันไม่ใช่สาย defense ผมไม่รู้สึกว่า blade มันเป็นสาย defense สักนิดเลย ผมว่า blade มันเป็นสาย attack ถ้าเอาไปเล่น attack อ่ะจะมันกว่านี้เยอะเลย ในตอนงานแข่งอ่ะก็มีคนเอาเจ้า Rhino Horn เนี่ยไปเล่นใส่ Rush นะ ซึ่ง Rush อ่ะสำหรับผมเป็นบิดที่ใส่กับอะไรก็อร่อยนะ แล้วมาใส่กับ Rhino Horn ซึ่งแบบโอ้เป็นตัวเล็กๆวิ่งตีอ่ะรู้สึกมันมากเลยนะฮะ เน้นสายตีไปเลยตัวเนี้ย ใส่ low flat ก็ได้สายตีแบบใส่แฟลตใส่เกียร์แฟลตใส่อะไรก็ว่าไปนะ ผมว่าจะมันจะทำอะไรได้มากกว่านี้ค่อนข้างจะมากเลยนะฮะพอมาอยู่กับสาย defense แล้วดูดิ โดนตีเสียแรงโดนตีเสียแรงรัวๆเลยมันไม่ค่อย work ถ้าจะตีก็เอาให้เขาเสียแรงดิอย่ามาโดนตีแล้วเสียแรงเองนะฮะจะป้องกันทำไมในเมื่อคุณสามารถซัดเขาออก extreme ได้เนาะโดยรวมคะแนนตัวนี้นะฮะผมให้ที่ประมาณถ้าใน combo นี้เลยอ่ะผมให้สัก สี่จุดห้า แล้วกัน สี่จุดห้า เต็ม สิบ นะ เล่นยากเล่นยากเกินไปหน่อยจริงๆ ผมยังชอบมันกว่า Leon Claw นะ แต่ว่ามันเล่นยากกว่า Leon Claw ซะอีกอ่ะ ก็เลยต้องให้เท่านี้จริงๆนะฮะสำหรับ Stock Combo แต่ถ้าให้คะแนนเป็นชิ้นๆอ่ะ เผลอๆผมจะให้สูงกว่านี้นะ อัพปัดขึ้นมาเป็น ห้า แล้วกัน ห้า <laughs> มองหน้าน้องแล้วเอ็นดูปัดขึ้นให้ <laughs> เนี่ยแหละฮะการรีวิวของเจ้า Rhino Horn ตัวนี้นะฮะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งกับคุณ Carmen X ที่ส่งตัวนี้มาให้ เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีเขานะ คลิปนี้ก็อาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ เพราะว่าอีกนานกว่าผมจะได้มาเก็บเจ้า Rhino Horn นี้แน่นอน ผมน่าจะหมดเงินกับ Dran Dagger Hellchain Phoenix หรือว่า Unicorn Sting ซะก่อนนะฮะ โอ้กว่าจะได้มาเก็บนี่ยาวชัวร์แต่ก็พอเขาส่งมาให้ก็ขอบคุณจริงๆเลยนะฮะ จะดูแลน้องเป็นอย่างดีเลย แล้วก็เหมือนเดิมถ้าใครมีความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมนะ เฮ้ยเจ้า Rhino Horn ตัวนี้ผมเอาไปเล่นแล้วมันเก่งนะฮะแบบหรือว่าเอ้ยผมลอง combo นี้มาเอามาลองแชร์ๆกัน ได้ตามช่องคอมเมนต์เลยนะฮะว่าว่าเออ combo ไหนจะเก่ง แนะนำ combo ไหนหรือว่าเล่นเดิมๆของมันเนี่ยก็สามารถทำให้เก่งได้ เอาชิ้นนี้ไปใช้หรืออะไรอย่างเงี้ยเม้นลงมาให้เป็น community กันแนะนำกันได้เช่นเดิมเลยนะครับผมหรือมีข้อเสนอแนะ เสนอแนะเสนอแนะ <laughs> มีข้อเสนอแนะอะไรกับทางรายการก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้เช่นเดียวกันเลย และถ้าเกิดดูมาถึงตรงนี้แล้วชอบคลิปนี้ยังไงนะ อยากเห็นคลิปแบบนี้อีกก็สามารถลงไปกดไลค์กด Subscribe นะครับผม แล้วก็แชร์ออกไปให้ทุกคนรู้ว่ามีรายการอย่างนี้อยู่เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมลงคลิปออกมาเรื่อยๆด้วยนะฮะ ก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยจริงๆนะครับผม ปกติดูช่องอื่นพูดก็ไม่ค่อยรู้สึกอะไร แต่พอเห็นเองแล้วมันช้ำใจนะ เวลาเขาพูดประมาณว่า เอ้ย คนที่ดูแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้ subscribe เลยอะไรเงี้ย พอมาทำเองแล้วแบบโอ้โห <laughs> ของผมมัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้ subscribe <laughs> ก็ถ้าเกิด sub ให้หน่อยจะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะฮะ จะได้มีกำลังใจทำคอนเทนต์แบบนี้ออกมาให้ได้ดูเรื่อยๆเนาะ แล้วก็ถ้าอยากสนับสนุนค่าเบเบดยังไงนะฮะ ก็ข้างล่างปุ่ม Super Thanks นะครับผม แล้วก็ลิงก์ TipMe ที่ผมจะ add ไว้ใน top comment ในนั้นก็จะมีช่องทางการ donate ที่มากขึ้นทั้ง True Money สแกน คิว อาร์ พร้อมเพย์นะฮะ แล้วก็ ไลน์ Pay ก็ได้เช่นกันนะฮะ หรือจะสนับสนุนผ่าน Super Thanks อย่างเดิมก็สามารถทำได้เช่นกัน อยากรู้ซื้อเบเบดที่ไหนสามารถดูได้ที่ใต้ description นะครับผมมีบอกไว้อย่างละเอียดเนาะ แล้ววันนี้ไม่มีอะไรแล้วครับ บ๊ายบายครับ